ตอนนี้ไปดูกันที่อีกหนึ่งหนุ่มฮอตเนื้อหอมก้องสหรัฐที่เตรียมตัวมาเป็นคู่แข่งคนสำคัญที่สมน้ำสมเนื้อกับพระเอกติ๊กเจษฎาพรในละครอย่าลืมฉัน รับรองว่างานนี้ฟินแน่นอน เพราะว่าพระเอกติ๊กก้องแข่งกันโรแมนติกใส่หน้าจอแบบไม่มีใครยอมใคร เตรียมตัวดิ้นตายกันไปเลยค่ะ
คุณเอื้อ แค่ชื่อก็อบอุ่นไป 3 โลกแล้วยิ่งได้ smart tall and handsome ขวัญใจสาวน้อยสาวใหญ่ตลอดกาลอย่างพี่ก้องสหรัฐมารับบทนี้ในละครอย่าลืมฉัน สาวๆ ได้ฟินกันหลายตลบแน่นอน ส่วนพระเอกติ๊กเจษฎาพรงานนี้ก็ต้องระแวงระวังเรตติ้งกันหน่อย เพราะสุภาพบุรุษพี่ก้องจ้องจะขโมยหัวใจสาวๆ ทั้งในจอนอกจอ ด้วยบุคลิกสุภาพกว่า ชาติตระกูลดีกว่า เอื้ออาทรมากกว่า เรียกว่าผู้จัดพี่ดาหทัยรัตน์จัดมาให้ตัดกับความซาดิสและเย่อหยิ่งของพระเอกเขมชาติที่สุด ให้สองหนุ่มต่างบุคลิกแข่งกันคว้าหัวใจ นางเอกหนูเล็กสุริยงกันเชือดเฉือนมันหยด รับรองดูละครอย่าลืมฉันแล้ว สาวๆ อยากเป็นแอนทองประสมให้พี่ติ๊กพี่ก้อง รุมถึงทำคะแนน love กันแน่นอนค่ะ
สองคนนี้เขาก็มีเรื่อง กระทบกระเทียบกันแอบเอ๊ะเขาจะมาแย่งสุริยงไปจากเราหรือเปล่าเห็น ชอบไปจุกจิกกุ๊กกิ๊กมีเรื่องคุยกันนู่นนี่นั่นไปตามที่ต่างๆไปกินข้าวกันไปนู่นไปนี่กัน
โอ้ย จริง ๆ ในเรื่องรักคนนี้นะแต่ชีวิตจริงนี่เกาะคนนี้ตลอดเลย แอบไปทางนี้ไม่ใช่ค่ะแซวเล่นก็พี่ก้องเขาน่ารักไงแอนกับพี่ติ๊กก็เจอกันบ่อยนะพี่ก้องก็จะนานๆทีเราก็จะทุกคนก็จะชอบมา ลุมเล้าไหนอ่ะพี่ติ๊ก
ครับฝากละครเรื่องสามีตีลังกานะครับ
ใช่คนละเรื่องค่ะ
ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องนี้ด้วยครับอย่าลืมฉันนะครับ
อย่าลืมฉัน